แผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ จี เจ จะมีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งจุดสามหกหนึ่ง โซนแนวต้านที่ สอง จะอยู่ที่โซนราคา สองศูนย์หนึ่งจุดแปดห้าสี่ โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา สองศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ โซนแนวรับที่ สอง นั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งเก้าเก้าจุดแปดศูนย์เจ็ด กลยุทธ์ในการเทรดนั้นรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ หนึ่ง หรือว่าที่ สอง รอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy buy กลับขึ้นมาเก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์จุดแปดเก้าสอง Stop Loss อยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าจุดหกหกห้า กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง sell นั้นรอสัญญาณมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ หนึ่ง หรือว่าโซนแนวต้านที่ สอง รอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ Sell Sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์จุดแปดเก้าสอง Stop Loss อยู่ที่ราคา สองศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่งเก้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง Buy Sell ในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ ในวันนี้